สวัสดีค่ะ ยังจำเสียงครูได้ไหมคะ คุณครูรัชพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการสร้างเกมกันค่ะ ด้วยโปรแกรม Scratch ค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างเกมด้วยตัวโปรแกรม Scratch กันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าตัวโปรแกรม Scratch เลยนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์คำว่า scratch dot mit dot edu ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วตัวโปรแกรมนะคะ ตรงบทเรียนนักเรียนสามารถที่จะโคสได้ปิดได้เลยนะคะ ถ้ากรณีที่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนภาษานักเรียนสามารถที่จะเลือกการเปลี่ยนภาษาที่เมนู Setting นะคะ แล้วเลือก Language นักเรียนสามารถเลือกภาษาที่ต้องการเปลี่ยนได้นะคะ เราจะมาสร้างเกมนะคะ ฮิปโปบินกันค่ะนะคะ ซึ่งตัว sprite ที่อยู่หน้าจอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะลบได้เลยนะคะ แล้วเลือก sprite ที่เป็นฮิปโปนะคะ ฮิปโปที่มีปีกบินนะคะเจอแล้วนะคะ ฮิปโปหนึ่งนะคะ สังเกตว่าตัวฮิปโปเนี่ยเขาจะมี costume นะคะในการเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดสองแบบด้วยกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปที่โค้ดเหมือนเดิม ฮิปโปมีขนาดหนึ่งร้อยนะคะ ตรงนี้ถ้าใหญ่ไปนักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดปรับขนาดให้เล็กลงได้นะคะ ครูขอปรับขนาดเป็นเจ็ดสิบนะคะฮิปโปครูมีขนาดเล็กลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลือก background นะคะเป็นรูปท้องฟ้า Blue Sky สองนะคะ จะเห็นว่าฉากหลังเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาวางบล็อกให้กับฮิปโปกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อคลิกธงเขียว เราจะให้ฮิปโปพูดด้วยนะคะ ชวนกันไปเที่ยวนะคะ ไปที่เมนูรูปลักษณ์นะคะ ฮิปโปพูดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราวางบล็อกนะคะ ไปที่ระดับหน้าสุดนะคะ แล้วก็ใช้บล็อกพูดนะคะ เปลี่ยนนะคะ ไปเที่ยวกันเถอะนะคะ แต่ลองเล่นดูกดธงเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ฮิปโปก็จะบอกว่าไปเที่ยวกันเถอะนะคะ ทีนี้ฉากหลังเนี่ยเราต้องการที่จะให้มันดู smooth นะคะ คือมี sprite เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็คลิกเลือก sprite เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีรูปตึกนะคะ ตัว รูปตึกนะคะ จะเห็นว่าตรง costume ตึกเราเช็คดูได้ว่า ตรงนี้จะมี costume ถึง สิบ แบบด้วยกันนะคะ สิบ costume ด้วยกันนะคะ เราจะให้มีการเปลี่ยนชุดถัดไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เราก็วางบล็อกให้กับตึก สังเกตการวางบล็อกให้กับ sprite ตัวไหนนะคะ ขวามือด้านบนจะมี sprite ที่เป็น สีจางๆนะคะ ในเรื่องของการที่เรากระทำกับตัว sprite นั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วางบล็อกเมื่อคลิกธงเขียว เราจะใช้บล็อกควบคุมนะคะ วนซ้ำตลอด นะคะ การเคลื่อนที่นะคะก็จะเป็นในแนวของแกน x แกน y เห็นว่าแกน x เนี่ยเป็นแกนแนวนอนนะคะ แกน y เป็นแนวตั้งนะคะ เราก็ใช้การตั้งค่า x นะคะ ครูใช้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ จะเห็นว่า หน้าจอนะคะของตัวโปรแกรมเนี่ยนะคะจะมีขนาด สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบ นะครูก็จะตั้งเกินไปนิดนึงเป็น สองร้อยห้าสิบ นะคะ ใช้บล็อกควบคุมนะคะทำซ้ำ ทำซ้ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เปลี่ยน x นะคะ ทีละลบสาม ตึกนะคะมีหลาย costume นะคะ เราก็ใช้ชุดถัดไป เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ จะเห็นว่าตึกเนี่ยมีการเคลื่อนที่ นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยน costume ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอหยุดก่อนนะคะ stop นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปวางบล็อกให้กับ ตัว sprite นะคะ เราจะเพิ่มตัว sprite นะคะ ที่เป็นก้อนเมฆนะคะ เพื่อให้การเคลื่อนที่เหมือนจริงนะคะ สังเกตนะคะ ตัว sprite ก้อนเมฆจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยจะไม่มีการ เคลื่อนไหวหรือมี costume นะคะ ก็จะเป็น แบบแรกนะคะ แบบสองก็จะมีลักษณะของก้อนเมฆที่มีการเคลื่อนไหว เราจะเลือกแบบที่สองนะคะ เราก็จะวาง sprite นิดนึงนะคะ สังเกต costume มีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราวางบล็อกให้กับตัว sprite ก้อนเมฆกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อคลิกธงเขียว ใช้คำสั่งควบคุมนะคะ ทำซ้ำตลอด เคลื่อนที่แนวแกน x นะคะ คุณจะตั้งค่า x เป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วให้มีการทำซ้ำนะคะ เป็นลูปซ้อนลูปนะคะ ทำซ้ำ หนึ่งร้อยนะคะ แล้วเปลี่ยน x ทีละลบห้า ก้อนเมฆมีหลายชุดนะคะ เราจะใช้ ชุดถัดไปลองเล่นดูนะคะ ก็จะมีก้อนเมฆนะคะ เปลี่ยนชุดถัดไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอ stop ก่อนนะคะ เราจะกลับไปที่ sprite ของฮิปโปนะคะ เพื่อจะไปวางบล็อกเพิ่มให้กับตัวฮิปโป เพราะเรารู้ว่าฮิปโป มีหลาย costume นะคะ เราใช้บล็อกนะคะ ทำซ้ำ ตลอด หรือวนซ้ำตลอดนะคะ แล้วให้มีการเปลี่ยนชุดถัดไป นะคะ จะเห็นว่าฮิปโปเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์นะคะ ชวนไปเที่ยวกันเถอะนะคะ เราจะให้ฮิปโปเนี่ย พูดให้จบก่อน แล้วให้ แล้วให้มีการบินนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ บล็อกนะคะที่เป็นการรอนะคะ รอให้ฮิปโปพูดจนจบนะคะ ศูนย์จุดสอง วิ นะคะ แล้วลองเล่นดู พอฮิปโปพูดจบก็มีการ กระพือปีกบินนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มนิดนึงนะคะ เราจะใช้คีย์นะคะในคีย์บอร์ดเป็นตัวควบคุมฮิปโปนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะ โดยไปที่บล็อกของ เหตุการณ์นะคะ ใช้ บล็อกเมื่อกดปุ่มนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น ลูกศรขึ้นนะคะ คีย์บอร์ดลูกศรขึ้นนะคะ ลูกศรขึ้นแสดงว่าจะต้องเปลี่ยนในแนวแกน y นะคะ เราก็จะไปเลือกบล็อกเคลื่อนไหว นะคะ ใช้เปลี่ยน y นะคะ เปลี่ยน y ทีละสิบนะคะ ในทางกลับกันนะคะ เราใช้ลูกศรลงนะคะ ลูกศรลงเมื่อคลิกปุ่ม ลูกศรชี้ลงนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน y แต่ค่า y จะต้องมีการติดลบนะคะ เปลี่ยน y ทีละลบสิบนะคะ นี่คือลูกศรขึ้นลูกศรลงนะคะ ลูกศรชี้ไปทางด้านขวา นะคะ เมื่อกดปุ่มลูกศรนะคะ ชี้ไปทางด้านขวา ชี้ขวานะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ใช้แกน x นะคะ ก็คือต้องเปลี่ยนค่า x ทีละสิบนะคะ ในทางกลับกันเราสามารถ copy ได้นะ การทำซ้ำ เปลี่ยนลูกศรขึ้นเป็นลูกศรชี้ไปทาง ลูกศรชี้ขวานะคะ เป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะคะ ตัว x ก็ต้องติดลบนะคะ ลบสิบ แต่ลองเล่นดูนะคะ คลิกธงเขียว เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะใช้ปุ่มในคีย์บอร์ด เห็นไหมคะ ให้ฮิปโปเนี่ยขึ้นลงได้ เลื่อนไปทางด้าน ขวา นะคะ ถอยหลังได้ เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถที่จะ นำนะคะ การใช้เกมฮิปโปบินนะคะ ไปใช้ apply หรือว่าประยุกต์ในเกมในเกมอื่นได้อีกนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเรียนเรื่องการสร้างเกมด้วยโปรแกรม Scratch ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย